สวัสดีค่ะพี่เดียวพี่เดียววิ่งมานานหรือยังคะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่เริ่มวิ่งตอนต้นปีนี้เองครับ
เพิ่งต้นปีนี้เองแล้ว
ใช่ใช่ก็ให้น้องสาวเป็นคนลากเข้ามาในวงการวิ่ง
อ๋อ แล้ววันนี้วิ่ง10 กิโลได้ดีไหม
วันนี้ดีขึ้นครับตามแผนครั้งที่แล้วได้ 53.19 ครับครั้งนี้ก็เลยกะว่าจะทำ50
ได้ไหม
ปีนี้ได้ 49.39 ดีขึ้นดีครับ
โอ้ เฮ้ยเรามีเคล็ดลับอะไรยังไงไหมคะ เพราะว่าเห็นปกติอะเข้าแต่ฟิตเนส weight ใช่ไหมแล้วเราเพิ่งมา
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้พอมาวิ่งต้นปีครับก็เลยต้องแบ่งเวลามากขึ้นก็เลยกลายเป็นเข้าเวท2วันที่เหลือเราก็จะซ้อมวิ่งก็ซ้อมเองมาประมาณ5เดือนครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรามาเรียนดีกว่าก็ได้เรียนกับโค้ชเดี่ยว
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้พี่เดี่ยวเรียนกับโค้ชเดี่ยวอยู่
ใช่ใช่โค้ชเดี่ยว
<laughs> ลงตารางกับโค้ชเดี่ยว
ใช่อยากให้มันปลอดภัยด้วยได้ท่าวิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็เลยดีใจที่แบบทำเวลาได้ดีขึ้นด้ว้ยอ่ะ
ค่ะ โอ แสดงว่าขยันทำการบ้าน
ใช่ใช่
ใช่ มีคำถามก็คือว่ารองเท้าตั้งแต่วิ่งมาเนาะชอบคู่ไหนที่สุดคะ
จริงๆอ่ะเราเพิ่งเริ่มวิ่งครับยังลองได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าพอเจอไหนที่เข้าเท้าแล้วเราก็ใส่อาจจะเหมือนนักวิ่งหลายๆคนนะฮะที่ชอบเลยณตอนนี้นะครับก็จะเป็นทาคุมิ
ค่ะ ทาคุมิเซน
เซนพี่ใช้ตอนเซน 9วันนี้เป็นเซน 10 แล้วใช่ใช่ใช่
อ๋อ วันนี้ใช้เซนเทน
ใช่ใช่
ใช้ทาคุมิวิ่ง
จะดูชอบ
แล้วทำเวลาได้ดีด้วย
ขอบคุณครับ <laughs> ดีใจดีใจ
ไม่มีรองเท้าคาร์บอนเลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งที่แบบถ้าไม่ติดเรื่องเงินราคาเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
อยากจะซื้อคู่ไหนคะ
ผมว่าผมน่าจะตามทาคุมิไปเรื่อยๆอ่ะ
ตามทาคุมิไปเรื่อยๆเพราะว่าชอบ
ใช่อาจจะเส้น 11 12เลยเพราะว่าชอบครับชอบเขาแล้วใส่แล้วรู้สึกว่ามัน
สาย
feel มันได้อ่ะ
โอ
แล้วมันท้าทายน่อง
้ ท้าทายเนอะแต่ว่าคนที่แบบใช้ทาคุมิอ่ะต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงด้วยถูกไหมใช่ไหมใช่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับใช่ครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ